ให้พี่ฟิล์มมาติดเสียงถอยให้ครับก่อนจะไปงานทำบุญที่อำเภอพยัคฆ์ครับวันที่23เหลืออีก2วัน พี่ฟิล์มก็มาติดเสียงถอย บอถอย นี่อุปกรณ์เครื่องมือ เป็นช่างไฟในตำนานตัวนี้ มดแดงไปอาบน้ำไป อาบน้ำ นี่เครื่องมือเพิ่นนะเพิ่นนะหัวแรง ช่างไฟในตำนานตัวนี้ไหม นั่น ให้รับจ้าง <laughs> ทาถูทาถูบ่สีดำเสื้อดำ
แต่งตัวออกกล้องเนาะไม่เห็นดิในลูก
เมอร์เซเดสเบนซ์เหมือนนี้ล่ะ
<laughs>
ไม่กี่สองรถเป็นละ
ใส่ลำโพงมาเริ่มเลยนี่ ติดตั้งไว้ตรงนี้เลยมาแดงมานี่ไปไว้นั่นนี่ เอา ก้อนเสียอาบน้ำก็เอาหมาลงมาอันนี้ก้อนก็ได้ เอาหมามาเขากรงไว้ เขาคือเกา ทั้งสองตัวเด้อ เอาไปไว้คอยโครงวัดไฟ
จะแตกแล้วยื่นมา
ทำไมอ่ะ
มันถอยไปอยู่นี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
โดนกิ่งไม้น่ะ
ปา กมันยื่นมันเดี๋ยวมันถอยก็เฮ้ยถอยไปถึงทอย
ไม่ได้ตรงนั้นแหละ
เอาอยู่ละเอาอยู่ละ
ถ้ามันโดนกิ่งไม้ท่อเทิมจะเหลือป่ะ
มันเป็นยัง รับประกันสุดสายตา
เหรอ
ที่เราไว้ที่กับเบิร์ดประกันแล้ว
บอ จ่ายเงินปุ๊บโทรรับประกันเลย
ว้าย ถ้างั้นยังไม่จ่ายเซ็นไว้ก่อน
รับประกันสุดสายตาเท่านั้นแหละ
เสียงถอย เขาจะว่ารถพ่อเป็นรถขายโอ่งอีกละ
เอาเวลาได้แมคโครมาไปซื้อรถมาก็ประกาศขายตามทาง
เอา แล้วไอ้เสียงพูดได้มีขายไหม
มี
เอามาติดให้ด้วย
ของนอก2-3,500เลยแต่ตัวมันนี่เลย
ไม่
ตัวฮอนตัว ขยายเสียง
เอาแล้วไอ้ไม่มีลำฮอนเหรอ
ไม่มีซื้อฮอนแยกอีกหมดชุดเกือบ
เดี๋ยว
7,000 ก็คันก็ 7,500
พ่อจะเอากับ ป๋าพลคนโก้พ่อเห็นอยู่ ร้านแกอยู่2-3 อัน เดี๋ยวจะไปเอาขอเอา ไปขอกับป๋าพลมาติดใส่คันนี้แหละ เหมือนรถขายน้ำปลาเลยเว้ย รับติดตั้งรับแต่ลมรับติดแต่ลมด้วย
โอ้
ซื้อแต่ลมมาติดตัว
เราไม่ได้หัดสายลมเลย
ฮะ
สายลมยังต่อไม่เป็น
เอาจะต่อไม่เป็นยังไงก็เอาแค่เอาโพลีตัดออกจากถังลมแค่นั้นเอง
ยังไม่เรียนรู้ skill เลยสายลม
ทำแอร์ด้วยเดี๋ยวพ่อจะสอนทำแอร์ ทำแอร์ไม่ได้ยุ่งยากเลย พี่อ้วนเป็นแล้วพี่อ้วนทำแอร์เป็นแล้วเห็นไหม เอาใส่เอากุญแจใส่เสร็จหรือยัง
เขาติดแอร์ไหม
เอาต้องใส่ไอ้นั่นด้วยยังไม่ติดตั้งฮอนเลย
มันไม่ติดตั้งเสียงถอยเลย
เดี๋ยวติดตั้งเสียงถอยก่อน
คุณจะไว้ตรงไหนครับ
เอาหน้าคว่ำลงเด้อ
มันกันน้ำ
กันไม่กันก็เอาป้องกันไว้ก่อน
ข้างนอกไม่ดีวะ ไอ้ของเก่ามันเหลือเลย
ไปสูงขึ้นไปอีกได้ไหม
ยกเลยยกหัวอีกนะ
ไม่ใช่มันมีที่สูงอยู่แถวแถวหลังไอ้เนี่ย
เออเห็นอย่างก็มีแต่หลังไฟถ่ายไฟถอย
หรือว่าจะเอาไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมมันนั่นแหละ ฟิล์
เดี๋ยว
มเอาไว้ที่เดิมมันจะช็อตไหมไว้ที่เดิมแหละ
ไม่ได้เอามาก่อนใช่ก่อนเดี๋ยวต่อสายไฟ
เสียงเบรกแล้วก็เสียงถอย ทำแอร์ด้วย รถตะสอเยอะๆทำแอร์ด้วย สั่งคอมแอร์มือสองมาก็ได้ลูกละ1,700 1,800เอง เดี๋ยวพ่อสอนวิธีเติมน้ำยาให้ มีไม่เยอะด้วยแหละอุปกรณ์มันก็มีแค่ ถังแอร์สายเติม ไอตัว vacuum แล้วก็น้ำยาแค่นั้นเอง
ทำเป็นอยู่ไหม
ทำง่ายกว่าไอ้นี่อีกทำง่ายกว่าละทำไฟอีก
ทำเป็นอยู่ไหม เรียนช่างยนต์มาอยู่
เอาช่างยนต์ก็แอร์อันเดียวกันนี่แหละ
มีอยู่แต่ลืมไม่เป็น
เป็นทำมันก็เป็นเดี๋ยวทำบ่อยๆมันก็เป็น
เดก้าเป็นอยู่เดก้าเรือรถของจนมุนเลย
ปานรถโคตรดีมาก
ขี้ไปขี้ไปดึงกันอยากดึงอะไรก็ดึงนะ
ยังไปเขียวได้ไหมให้เจ้า
ทุกวันนี้เขามีทำ Kevlar กันเต็มอยู่
มันไม่ใช่ของญี่ปุ่นเนาะ
ของญี่ปุ่นของไทยก็สวยหมดเลย
รู้จักไอ้ Made in Japan มันแพงขึ้น10 เท่า สายไฟพอเป็นงู
นั่นแล้ว พ่อก็จะทำใส่ยาว
เดี๋ยวจะเก็บให้
ไม่ต้องเก็บตัดออกเลย
ต่อปลั๊กไปแล้ว
มันยาวโพด เห็นไหมมันจะไปเก็บไว้ไหนเนี่ยม้วนอยู่นี่
เผื่อย้ายเนาะอนาคตเผื่อย้ายไปทางนี้
ฮะ
เผื่อย้ายไปทางนี้ได้ถึงพอดีเลยเนี่ยเข้าปานวัดเลยเหรอ
โอ้ยไม่ได้ย้ายดอก ไว้นี่ก็ไว้นี่มันรถไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ย ดูดิ
ไปต่อกันค่อยต่อที
ถึงท้ายรถเลยด้วยนี่
เรี่ยราดการไฟฟ้า
เรียราดการไฟฟ้าจริงๆตัดออกตรงนี้ก็ได้ฟิล์มตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้แล้วก็เก็บใส่ท้ายไฟท้ายตรงนี้ที่เดิม ที่ฟิล์มเอามาม้วนไว้เดี๋ยวมันก็ช็อตกันนี่เอามาเก็บ
มีเผาอะ สายลำโพงครับเนี่ย รถอยู่ยิ่งเล็กมีคนใหญ่ลำโพงอะไร
มาต่อสายไหม สายคำสั่งไฟยังไม่ต่อสักอย่างเลยเนี่ยไฟเบรกก็ยังไม่ต่อ ไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยอันนี้ไฟถอยเราจะเอาจากสปอตไลท์ครับ สองเส้นนี้ต่อไปแล้วกาว
หมดเลย
อันนี้ไฟเบรกคำสั่งจากตรงนี้
เปิดใส่ชุดกูดันกู
สายสีเขียว ใช่ม้วนไปเหมือนเดิม นั่นแหละ ก็ซื้อแต่ลมมาติดตั้งเหมือนลุงเอี่ยวทำอยู่นะ ติดตั้งให้กับทีมงานสารคามนี่ก็พอแล้ว หัดโมเต เรียนรู้ใน YouTube ก็ได้แต่ว่าเขาโมกันยังไงเอาฟิล์มหนังมาโมเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาโม แต่
นี่มัน มี เทพเจ้าไฟฟ้า
พี่ฟิล์มก็อันนี้เลยตัดนี่เลยตัดเนี่ยแถวเนี้ยตัดทิ้งเลยเนี่ยตัดออก แล้วก็เอาไอ้เนี่ยเอานี้ขึ้นมาเอานี้ยกนี้ขึ้นมาดิ ยกนี้ขึ้นมามัดใส่นี่ เนี่ยมัดใส่อย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วก็ตัดไอ้นี้ออกเนี่ยมันยาวเกินนะตัดออกสายเนี่ย แค่นั้นก็พอละ มันยังจะหาที่มาวางไว้อีก
อีกต่อปลั๊กไปแล้วเนาะนี่ไหมเสียบปลั๊กอย่างดีไปแล้ว
พี่ฟิล์มก็ต่อตรงนี้ไงนี่
เออไปต้องเถอะ
ไม่ม้วนไม่ม้วนเพราะไม่ให้ไม่ม้วนไว้ มันไอ้ลก นี่ตัดตัดตรงนี้แหละต่อใหม่ โอเค เก่งก็เก่งอยู่ยอมรับอยู่ว่าเก่ง แต่บางทีถ้าเราไม่ฟังคนที่มีประสบการณ์เราจะไม่ได้ความรู้เด้ ใช่ไหม หลอกถามตัวทำยังไงครับ
หลอกถามช่างอยู่
หลอกถามเอา ถ้าช่างไม่ใครความรู้ให้ก็ซื้อเบียร์มาสักขวดหนึ่ง
ยังก็กินเหล้าสีนะ
<laughs> พ่อไปเอาวิชากับช่างแอร์ กับลุงกบแอร์บัสอ่ะ ซื้อเบียร์ไปทีละ3 ขวดเลย แต่ก่อนถามไม่ตอบดิ พ่อถามว่าเติมน้ำยาเนี่ยดูยังไง ไม่บอก ทีนี้พ่อรู้สูตรเลยไอ้พวกหัววิชานี่ซื้อเบียร์ไปให้เลย พอเมามาแค่นั้นแหละ บอกหมดเลย จับมือทำให้ดูด้วย ก็เลยเป็นไง ซื้อของมาทำเลย เดี๋ยวมารอฟังเสียงกัน มันจะออกหมูหรือจ่า มาดู นวัตกรรมใหม่พี่ฟิล์มจะทำเอาสายไฟใส่ในกระดูกงูทำยังไงเนี่ย ทำยังไงนะ เอาสายไฟไว้ในกุญแจ
ครับ
แล้วก็รูด หมุนให้มันถูกก็ ใช้กุญแจรูดมา
สายไฟมันใหญ่
เบาๆไม่ต้องรีบมันหันหมุนกุญแจอีกฝั่งนึง ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
นั่นแหละ นี่
เหยียบ <laughs> ไปไม่ทำไมเลย
เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะทำแบบนี้
นะ
โอเคเลย นี่ให้พี่ฟิล์มมาติดอันนี้ให้ หวอเสียงถอย แล้วก็เวลาเหยียบเบรกให้มันมีเสียงเตือน
ออดถอยออดถอย
เสร็จแล้วถึงเวลาลองสิเตอร์ ลองหน่อยเตอร์ เหยียบเบรกดูสิ
車が動きます。ご注意ください。
อันนี้ไฟเบรก
バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
เดี๋ยวถอยเดี๋ยว
ที่จริงอันเนี้ยมันเป็นเสียงเบรกเอ้ยไม่ใช่ที่จริงอันเนี้ยเป็นเสียงถอย อันนี้
左へ曲がります。ご注意ください。
เอาไฟรั่วพี่ฟิล์ม
左へ曲がります。
ใช่
ご注意ください。
เขาตอบอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
พี่คิม ไม่ใช่ไม่ใช่
左へ曲がります。
ใช้กาวร่วมเหรอ
ご注意ください。
พี่ฟิล์มใช้กาวร่วมเหรอ
左へ曲がります。ご注意ください。
ไม่ดิไม่ใช่กาว
左へ曲がります。
กาวตัวนี้
ご注意ください。
ของมันต่างหากดิ
พอ เอ้าไฟรั่วเหรอ
เราแทงแต่นั่นมันได้ล่ะแทงแต่เสียงสายถอยมาสายบวกไหมกาวเรามาต่อต่างหากอยู่น็อตกับไอเสียงถอย
ไฟย้อนนี่
เฮ้ยดี
ไฟย้อน
แล้วถ้าไฟมันย้อนเวลาเหยียบเบรกไฟถอยก็ต้องติดเลย
ไม่มันย้อนจากออดนู่นออดข้างหลังนู่น
วิ่งหากัน
ไฟออดข้างหลังอ่ะมันมีเสียงตีตีตีแต่มันย้อนกลับมา
เอาเสียงตีข้างหลังก่อน
ใช่ ต้องไปตัดตัวนั้นออก
ว่าแต่มันดังสมตัวมันอยู่เข้ากับตัวมันใหญ่
โอเค ประมาณนี้แหละแล้วไฟถอยพ่อข้างนี้ทำไมมัน เตลิดเปิดเปิงไปอย่างนั้น
รู้มันจับ
น็อตมันหลุดว่ะ อ๋อ มันเอียงของมันเองน็อตมันหลวม โอเคครับ เก็บของเลยเตอร์ กดลงไปน้ำนี่แหละ เวลาเอาใส่ ละประมาณนั้น เสร็จสิ้นภารกิจกลับเลย จะซูมทำไมเนี่ย
เอาเราเห็นหน้า